เริ่มแล้วเทศกาลนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์วันที่ ห้าถึงสิบสาม พฤศจิกายนศกนี้ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็ม ซี Channel เหมียว Story ค่ะ ภูมิใจเสนองานวัดองค์พระปฐมเจดีย์ หลังจากที่ไม่ได้จัดมานานหลายปี เนื่องจากเพราะโควิด สิบเก้า ระบาดนั่นเองค่ะ แต่ปีนี้มาแล้ว ก่อนจะถึงวันงานที่เขาจะเปิดอย่างเป็นทางการในวันที่ ห้า พฤศจิกายนศกนี้นะคะ จะพาไปเที่ยวชมบรรยากาศก่อนงานกันนะคะ ของกินก็จะมากมาย น่ากินทั้งนั้น ราคาก็ไม่แพง มีคนมาเดินช็อปกันเยอะมากมายทีเดียวค่ะ นี่ขนาดยังไม่ถึงวันงานนะ ถ้าถึงวันงานจริงๆนี่จะแน่นขนาดไหนเนี่ยคะเนี่ย อ๋อ และนี่แค่เดิน หนึ่งในแปดส่วนของงานเองนะคะ เพราะร้านต่างๆมาตั้งรอบองค์พระปฐมเจดีย์ทีเดียวเลยล่ะค่ะ บอกไว้ก่อนนะคะ ใครจะมาเที่ยวงานนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์ อาจจะหาที่จอดรถยากหน่อยนะคะ ต้องไปจอดอ่าประมาณถนนเทสาซอยหนึ่งซอยสองซอยสามแล้วก็เดินกลับมาเที่ยวงานกันต่อนะคะ เพราะว่า บอกตรงๆเลยค่ะ ที่จอดรถค่อนข้างจะลำบากมาก ถ้าใครเอารถยนต์ส่วนตัวมานะคะ บรรยากาศคนเยอะมาก นี่ขนาดก่อนงานนะคะ ถ้าวันงานจริงๆนะคะ ของกินของใช้จะมากมายกว่านี้นะคะ คลิปต่อไปจะพาไปเดินอีกโซนนะคะ โซนด้านทิศตะวันตก ขอบอกเลยนะคะว่าคลิปนี้แค่เดินเดินโซนตะวันออกเองนะคะ นี่แค่โซนตะวันออกหนึ่งในแปดส่วนของทั้งหมดของงานนะคะ ยังโอ้โหมากมายของกินน่ากินของใช้ก็มีนะคะ คลิปต่อไปจะพาไปเดินโซนทิศตะวันตกนะคะ แล้วก็ขอบอกเลยนะคะว่า ใครที่จะนำรถมานะคะ คิดให้หนักคิดให้ดีนะคะ เพราะว่าไม่มีที่จอดรถแน่นอนค่ะ เอาละค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะคะ คลิปหน้างานวัดองค์พระปฐมเจดีย์ ซึ่งอาจจะเป็นวันงานที่เขาเปิด จะไปนำบรรยากาศมาฝากทุกๆท่านแน่นอนค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
Assembly.